โบกเลิก อยากลองว่าโบกเลิกนี่คือจะเป็นไงตะคอกใส่ก่อนเลย อย่าตดใส่กูอีกนะ แม่บ้านส่วนตัว เลี้ยงผีไปเป็นแม่บ้าน ไม่ต้องจ้าง butler แล้ว
งะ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 งือ
ขอนึกก่อนว่าครั้งที่เราเล่นถึงกันไหนเราจะมีไปคัดตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ขายของเครื่องประดับนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์ในการพูดระดับ 3 ตอนที่ผมจีบเป็นเวเนสชา แล้วก็มีปัญหากับไอ้กาลาไมนูไอ้ที่นี่กูต่อยแพ้ไปหลายรอบอยู่
Bamboo? Oh.
ถามเรื่องอาชีพ อุ้ย ชิบหายละ แม่งไม่พอใจผม
Inja Inja.
เฮ้ยต่อสู้ได้ว่ะ
Bujing?
เอาไอ้เชี่ยแล้วคือกูแพ้เฉยต่อสู้อีกรอบหนึ่ง
Brabna.
แพ้อีกแล้วเราเนี่ยกูไม่ยอม
Bujing?
แม่งไอ้ที่ยามแม่งโหด ออกกำลังกายเพิ่มน่าสนใจมากูออกกำลังกายมาใหม่แล้วรอบนี้กู เก่งขึ้นกว่าเดิมเอาง่ายนะรอบนี้มึงแพ้กูแน่ เออ
Greba, huh?
เอากูแพ้อีกแล้ว เชี่ย
Septic.
ชนะแล้วเว้ย เอาดิ
Rain
ยังไม่หยุดกับกูอีกเหรอ หมาเปล่าทุย เอา เชี่ยกูแพ้อีกแล้วอะ
Voiby,
เอาว่ามึงเป็นศัตรูของกู ปฏิทานหัวโจกก่อกวน อุ้ยวันนี้ซาเฉิง นี่คือต้องการมาพบคุณที่บ้านวะ อุ้ยวิ่งมาเลยสพหน่อยเฮ้ยชวนออกเดทแล้วกันผมว่า
Plabo and Trebe, Sawada,
ไม่ขอลองหน่อยลองดูว่าเขามีใจให้ผมอ่ะ
Pifatal, Yanafab, Kankuya, Dodafab,
เย็ดเคมีใจให้ผมด้วย
Gabafa.
เฉิง
Ruskan Lagora,
Soma.
Ah,
ขอเป็นแฟนสาว ขอเป็นแฟนสาวคนเดียว move on นะ move on
Chiba?
จีบนางเงือกเอ้ามันมีด้วยเหรอ
Yes.
ที่เขาเป็นแฟนสาวผมแล้วอะ
Wabarani Bamina. Handolzer
แต่คนนี้ผมไม่ค่อยอยากจีบหรอกคือเป็นดารา
Delbal
แบบดาวเดียวอะผมเป็น2ดาวเกือบจะ3ดาวแล้ว
Saba Fanir. Bobby.
ทำเรื่องชั่วร้าย โบกเลิกเฮ้ยอยากลองว่ะ
Clem.
อยากลองว่าโบกเลิกนี่คือจะเป็นไง
Vanilla,
Vobi?
ผู้เชี่ย
Chonga, Yarpsif,
Pogne!
โอ้ my god ล้อเล่นล้อเล่นขอมันหมายต่อ อ้าว ชิบหายแล้วติดลบเลยอ้าวเชี่ยคือแค่อยากลองเฉยๆ
Gilbador Ag.
เฮ้ย เชี่ยกูเจอไอ้เชี่ยเจอเลยเฉยกูชวนนี้มาออกเดทแต่คือกูเจออีก
Torquay.
เฮ้ยมันต่อสู้ได้เลย วันนี้กูขอชนะมึงอ้าว ไอ้เหี้ยกูแพ้อีกแล้ว
Greba, huh?
เสียงดื่ม แล้วก็มี เสียงอะไรอีก เสียงแบบมีเสน่ห์อ้าววันนี้ผมเข้าฉากกับใครวะเนี่ย เสียงเล่าเรื่องโอเค แต่ตอนนี้ผมวิตกกังวลมากเลยแต่ไอแต่ละครั้งที่แบบว่าลองเสียงทำอะไรพวกนี้นี่คือแบบผมรู้สึกว่าแม่งไม่ได้เสียงที่อะไรเลยอะ
Ah. Dunda.
Fleeb, Chimala Vugrish.
Aha.
Yob. Oh,
เอ้าเชี่ย
Beach, Narimo.
ชิบหายแล้วเอ้า โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยมันตดไอ้โสโครกชิบหาย เสียงกอดแล้วก็ ที่นี่แม่งตดโคตรเชี่ยเลยเสียงตะโกนคำต้องห้าม แม่งแบบแม่งตด ผมว่าเดี๋ยวผมต้องหาเรื่องคนนี้ละมึงตดในกองฉากกองถ่ายไม่ได้
Ya Ganavu Simsi. Ah, Sul, Sul. Oh. Ah.
อืม
Oh. Narg.
ไอ้ที่นี่ตัวหนักเดี๋ยวมึงโดนกูมึงโดนกูแน่นอนมึงโดนกูแน่นอนกูจดชื่อไว้ ที่นี่มึงอย่าบอกนะว่าตดอีก ตะคอกใส่ก่อนเลย
Usma Vadish. Ah.
อย่าตดใส่กูอีกนะ
Filpa. Lucy Bibado. Pano.
โอ้โห เอ้าไอ้เคียได้โอ้ยสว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 ยโอ้จะได้เงินน้อย3 ดาวแล้วว่ะ
Reeb. Befete Greeno.
ซุปสตาร์
Oh.
Bars.
Huh. Hmm.
สถานะการมีเกียรติของแทนนี่กำลังเป็นรูปเป็นร่างอย่างมากตอนนี้เขาอะไรนะเรียกตัวเองได้อย่างมั่นใจว่าเป็นนักแสดงเกรด B ว้าวสามารถกอดหรือถ่ายรูปกับแฟนคลับของเขาได้
Lena.
แต่โชคร้ายปาปารัสซี่สนใจชีวิตประจำวัน สามารถใช้กระจกเพื่อดูการปลอมตัวของปาปารัสซี่ว้าวสวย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 
Iboau.
ผมว่าผมไปฝึกต่อยมวยแล้วกัน ออกกำลังกายผมว่าเจอไอ้คนตะกี้เหมือนเดิม ผมอาจจะต้องฝึกต่อยมวยแล้วก็ ไปหาเรื่องแม่งอีกทีนึง สรุปไม่ใช่นักแสดงแล้วตอนแรกอาจจะเป็นนักแสดงเจ็ดเคปาปารัสซี่หายแล้ว ข่มขู่ปาปารัสซี่ ถ้าเกิดว่ามึงถ่ายกูอีกนะ มึงโดนกูต่อยหน้าแน่ ต่อสู้กับปาปารัสซี่ว่ะตะกี้กูฝึกต่อยมวยแล้วมึงออกไปจากที่กูเดี๋ยวนี้ ไปปาปารัสซี่ถือแค่กล้อง เก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะอ้าวอ้อไปเลยอุ้ยเดี๋ยวนะต่อยปาปารัสซี่ทำไมมันขึ้นเยอะจังวะชื่อเสียงแย่มากโอเคไม่เป็นไร อุ้ย จูดี้ฉันคิดถึงเธอ ประเด็นคือผมนอนอยู่ รอแป๊บนึงก่อนแล้วกัน เฮ้ย มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยจูดี้ เดี๋ยวนะไอ้แค่เป็นแฟนกันแล้วคือมึงมาอ้าว มึงทำพังแล้วคือมึงมาซ่อมเชี่ยอะไรเนี่ยจูดี้ แม่งทำเชี่ยอะไรท่านมีโอกาสที่จะร่ำรวยสำหรับคนที่ไม่ถามอะไรมากฉันต้องการถือเงินมานิดนึง แล้ววางแผนจะฟอกเงิน รับอุ้ย1,000เรียกฟอกเงินเหรอเนี่ย
Furby Sharnoof, Baruma Quill.
กูเจอไอโออีกแล้วมึงนินทาอะไรกูเนี่ย จูบมือ เช็ดเคแม่งออกกำลังกายต่อหน้าด้วย แล้วเวลาเจอทีไรนี่คือใส่ชุดแบบว่าออกกำลังกายเสมอ มึงต้องต่อยกูแล้ว ไม่แต่นะ เอามอมดอกกุหลาบมอมดอกกุหลาบเผื่อเขาจะนั่น แล้วคือคนนี้มาฝึกต่อยมวยว่ะ กดเฮ้ยเดี๋ยวนะกูยังไม่กดต่อสู้เลย เออ
Brabna.
อุ้ย จูดี้มึงมาอีกแล้ว ต่อยชนะยังล่าสุดยังแพ้อยู่ มันโหดมากอะ ไอ้กระเมนูนี่คือแบบว่ามันเป็นแบบผมว่าแม่งเป็นนักมวยเก่าแน่เลย เดี๋ยวนะ ไอ้จูดี้มึงทำเรือตกกูเนี่ย แล้วเหมือนผมอะไม่ได้กลัวผีด้วยนะมันเลยแบบว่าไม่ได้ตกใจ แม่บ้านส่วนตัว อุ้ยทำความสะอาดให้ด้วยโอ้ เลี้ยงผีไปเป็นแม่บ้านไม่ต้องจ้าง butler แล้ว ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับนี่เลย หรือว่าผมไปหาน้าหมูใจดีที่บ้านดี เคาะประตูแล้วกันไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า เฮ้ยอยากลองวาดรูปอ่ะ กูวาดเชี่ยอะไรวะเนี่ย จูดี้โอ้โหหน้าจูดี้ยังไงวะ ขายให้นักสะสม ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะจริงๆรูปแรกผมควรจะเก็บไว้ ต้องเก็บก่อนแล้วก็วาดภาพเดี๋ยวมาแจกรูปหนึ่ง รูปแรกเราจะเอาไปตั้งโชว์ในบ้านนะครับขายให้นักสะสมดีกว่ามา120โอ้รวยอยู่นะวาดไปวาดมานี่คือรวยมาก กินข้าวกองก่อนกลับแล้วกัน ก็จริงๆก็น่าเก็บนะผมว่าเก็บดีกว่า มึงเก็บไม่เก็บใส่กระเป๋าละไอ้เหี้ย เก็บไปไหนอะ เฮ้ย มึงเก็บใส่ตู้เย็นไม่ได้ไอ้สัตว์ เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้ครับ อ๋อเก็บแล้วอ๋อนี่ไก่อบไก่อบโอ้โหสวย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  ไม่เอาอาหารไปนั่นเฉยๆเขาเรียกว่ารับมา เพราะว่ายังไงคือในกองมึงกินไม่หมดอยู่แล้ว ผมก็ต้องแบบเต็มใจรับมาว่ะ เดี๋ยวนะอาหารไม่อยู่ว่ะอ๋อเก็บแล้วอ๋อนี่อ๋อล่ามาเก็บช่องเก็บของไม่ทันละผมกลับบ้านมาละ มันชวนคนมาต่อยมวยแบบว่าฝึกเป็นทางการได้ปะเฮ้ยแต่นะอ๋อถามถึงการฝึกสอน ฝึกกับมืออาชีพแล้วเราจะเก่งขึ้นแบบโคตรเร็ว เอาวะเอาวะมีเทรนเนอร์ กูต่อยชนะแน่รอบหน้า ไม่ก็เจอแล้ว รอก่อนรอก่อนรอก่อนกูฝึกให้เต็มก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่นอน ได้เห็นหมัดมวยจากกูหรือเปล่าตะกี้มา
Greba, huh?
กูแพ้ได้ไงเนี่ย
Jobma Blorfem.
โอ้ผิดหวังวะ
Farsip Bajelja, huh?
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Neeps Noosh. Swappy Fricka.
มึงมาอีกรอบนึงขอเช็คของหน่อย ว่าเก่งมาจากไหน
Grabna.
กูแพ้อีกแล้ว โอเคครับผมว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า วันนี้ขอฝึกต่อยมวยอีกทีหนึ่งแล้วก็วันหน้าน่าจะมาต่อยกับไอ้คนตะกี้อีกทีกะละแมไอโอ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา